เพื่อนเพื่อน FC วันนี้ช่องตะวันรัศมี LifeStyles นะคะ เราพาเพื่อนเพื่อน FC มาอยู่ที่บ้านกระมด ตำบลแกใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะ เรามาหา เก็บภาพบรรยากาศทำคลิปให้กับเพื่อนเพื่อน FC ได้ชมกันนะคะ วันนี้เรามาเห็นผักขี้เหล็กนะคะเพื่อน FC เราจะมาเก็บผักขี้เหล็กนะคะ ไปแกงนะคะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆอันนี้ก็อยู่ตรงหน้าเรานี่ก็คือ ผักขี้เหล็กนะคะ อยู่บ้านกระมุดนะคะ ตรงข้ามโรงเรียน สถานีวิทยุแห่งประเทศไทยสุรินทร์นะคะ ทางเข้ามานะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บกันนะคะเพื่อนๆเก็บไว้ไปทำกับข้าวเย็นกันนะคะ เห็นสวยก็เลยจะเก็บเลยนะคะ FC ก็จะเป็นขี้เหล็กแดงนะคะเพื่อน อันนี้เยอะเลยนะคะ ฝั่งนี้นะคะเดี๋ยวเก็บขี้เหล็กไปแกงกันนะคะ มาเก็บ ด้วยกันนะคะ FC นะคะ เราเก็บมือเดียวนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มันจะหยาบนิดนึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขี้เหล็กเหมือนกันนะคะ แต่เป็นขี้เหล็กสารนะคะ บางบ้านเขาก็กินแต่ว่าบ้านแอดไม่ได้กินนะคะ ไม่ได้กิน นะคะบ้านแอดจะกินขี้เหล็กแดงนะคะ FC นะคะ มานะคะ มาเก็บช่วยกันนะคะ เรากล้องมือเดียวนะคะเพื่อนขาตั้งกล้องมันหักนะคะ เดี๋ยวเราไว้ มีตังค์แล้วเราค่อยหาขาตั้งกล้องนะคะเพื่อนแล้วก็ ตั้งเก็บให้ชมนะคะ ขับรถออกมานอกเมืองนะคะ FC ประมาณ 8-9 โลนะคะ รอบเช้า อันนี้ก็ ยอดเขานะคะ แกงป่าก็ได้นะคะ FC หรือจะชอบแกงกะทิก็ได้นะคะ สั่นหรือเปล่านะคะ มีเยอะเราจะเก็บเอาที่ต่ำๆนะคะ มาเก็บช่วยกันนะคะ FC นะคะ ก็ แกงใส่กะทินะคะเพื่อนๆ แกงป่าก็ได้นะคะ ต้นขี้เหล็กแถวนี้ไม่สูงนะคะ FC ไม่สูงนะคะ เราก็เลย ถ่ายง่ายหน่อย อวบๆทั้งนั้นเลยนะคะ อาจจะเห็นไม่ค่อยถนัดนะคะ FC นะคะ สวยมากเลยนะคะ กล้องดับ3รอบแล้วนะคะ FC ชนกล้องดับ3รอบแล้วนะคะ เก็บมือหนึ่งถือกล้องมือหนึ่งก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ วันนี้ก็พาออกมาเก็บผักขี้เหล็กนะคะ แกงขี้เหล็ก ไว้แกงนะคะ FC สวยๆเลยนะคะ นี่ค่ะยอดสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ วันนี้ ค่ะเพื่อนๆเราจะเก็บเอาอีกสักนิดนึงนะคะเพื่อนๆ FC นะคะ ก็จะแกะกิ่งเอาเลยนะคะ เพราะว่าไปแล้วก็ชนกล้องมันก็จะดับนะคะ ไม่รู้กล้องมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะคะเพื่อน เดี๋ยวเราจะลิก้านเลยนะคะ นี่ เพราะว่ามันเด็ดไม่ได้นะคะ FC ก็จะทำให้กล้องเราดับนะคะ นี่สวยมากเลยนะคะ ต้นนี้สวยมากเลยนะคะ FC นี่ว้าวสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะวางไว้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยใส่ถุงนะคะ เพราะว่าถ้ายัดถุงแล้วก็มันจะทำให้กล้องเราดับนะคะ กล้องดับหลายรอบแล้วนะคะสวยนะคะต้นนี้ เราเห็นขี้เหล็กสวยนะคะ เราก็เลยแวะลงเก็บเลยข้างทางนะคะ ก็แกงขี้เหล็กก็อร่อยดีนะคะเพื่อน แกงป่าก็ได้นะคะ แกงกะทินะคะ ค่ะแล้วแต่ความชอบนะคะ FC วันนี้ช่องตะวันรัศมี LifeStyles นะคะ ก็พาทุกคนมาเก็บขี้เหล็กนะคะ ก็ไปแกงกันนะคะเพื่อน เราก็จะพยายามทำคลิปนะคะ ใหม่ๆ แล้วก็คอนเทนต์ใหม่ๆ ให้กับเพื่อนๆ FC ได้ชมกันนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อนะคะเพื่อนๆ บางทีก็มีคลิปดีๆ บ้างอะไรบ้างเสริมๆ กันไปนะคะเพื่อน FC นะคะ ฝาก FC ที่ชมช่องของเรานะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ก็ที่เข้ามานะคะ ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เพื่อนๆ FC นะคะ นี้เราจะให้ดูส่วนหนึ่งแล้วเราจะเก็บนะคะเพื่อนๆ ว่ากล้องมีปัญหา เวลาเก็บไปก็จะทำให้กล้องดับนะคะเพื่อน FC ถ่ายไปก็เก็บข้อมูลหรือยังไงไม่รู้เหมือนกันนะคะ เราก็ต้องขอโทษเพื่อนๆ FC ด้วยนะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมี LifeStyles นะคะ ก็พามาเก็บผักขี้เหล็กนะคะเพื่อนๆ ไว้แกงนะคะ เราก็หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆ FC ก็คงจะถูกใจนะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะเพื่อนๆ FC เราก็หวังอย่างยิ่งว่าจะทำให้เพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่านมีความสุขในการรับชมคลิปของเรานะคะ ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่ให้การสนับสนุนช่องตะวันรัศมีด้วยดีเสมอมานะคะ เราก็หวังอย่างยิ่งว่าทุกคนก็คงจะให้การสนับสนุนช่องของเราต่อๆ ไปนะคะ สำหรับเพื่อนๆ ที่เข้ามาชมคลิปของเรา ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกคนทุกท่านทุกประการนะคะ มาชมคลิปของเราอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมี LifeStyles ของเราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ แล้วเราจะพาไปชมไปเที่ยว และก็ทำคลิปใหม่ๆต่อๆ ไปนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ